สวัสดีคุณผู้ชมครับได้เวลาปะกันแล้วนะครับนี่คือรายการข่าวดีประเทศไทยบ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจตีคนไทยคนฮู้ครับปะกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาบ่ายสองโมงเกิงจนถึงเวลาบ่ายสามโมงและแหมรอบหนึ่งเมื่อคืนก่อนนอนครับวันนี้เราปะกันครับวันอังคารตีเสาร์เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ด้วยกันกับผมเองนเรนทร์ใจมโนครับมีข่าวดีจากตึงสาวกระทรวงมานำเสนอมาบอกมากล่าวกับคุณผู้ชมกันครับวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามปฏิบัติการหนึ่งร้อยแปดสิบวันของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับว่าแต่ละกระทรวงตีผ่านมาดำเนินการอะอย่างพ่องและจะมีอะอย่างฮื้อกับพี่น้องประชาชนกันพ่องเดี๋ยวจะได้มาอู้มาจากันครับและเป็นประจำทุกวันอังคารคุณผู้ชมครับเราจะได้มาอู้จากันกับตังประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือของเฮานะครับที่จะได้มานำเสนอข่าวสารว่าช่วงนี้จังหวัดนั่นมีอะอย่างตีน่าสนใจกันพ่องวันนี้เดี๋ยวเราจะปาไปแอลกันที่จังหวัดลำพูนนะครับไปติดตามกันในช่วงนี้นะครับช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องครับ ประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องนะครับวันนี้จะได้มาอู้จากันกับหัวหน้ามันธนาอาสากิจนะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนครับอยู่ในสายแล้วท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า น้องเอกน้องออยเจ้า
ครับหัวหน้าช่วงนี้เป็นจะได้พ่องอากาศคงไปได้แตกต่างกันกับตังอันจังหวัดเชียงใหม่นะครับฝนฟ้า
เจ้าฝนตกซึกๆเลยเจ้าช่วงนี้เนาะ
ครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะครับหัวหน้าช่วงนี้เห็นว่าตังละปูนเฮาเปิ่นประชุมกันหลายรอบเพื่อจะจัดงานใหญ่ก็คือกิจกรรมธรรมยาตราเดินเทศสันถีตามครูบาเจ้าศรีวิชัยอันเนี้ยตอนนี้คือเปิ่นมีความคืบหน้าจะจัดกันวันไหนจะได้ครับหัวหน้าครับ
เจ้ากิจกรรมนี้เนาะเป็นกิจกรรมที่ทาง จังหวัดลำพูนนะเจ้าร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดลำพูนเนาะสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องศรัทธาประชาชนซึ่งแปดอำเภอของจังหวัดลำพูนเลยเจ้าท่านผู้ชมน้องเอกเจ้าที่จะจัดงานอ่าเปิ้นฮ้องว่าเดินเทศสันถีเนาะ
ครับ ครับ
เอ่อ ร่วมแฮงร่วมบุญส่งครูบาศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลกเจ้า
ครับ
เจ้า งานนี้จะจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดมิถุนายนที่จะถึงนี้เนาะเจ้า
อืม ครับ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วมันก็หัวหน้าตีเอกฮู้มาสำหรับการจัดงานครับหัวหน้าครับ
แม่นละเจ้าเป็นงานใหญ่เลย ซึ่ง อ่า ช่วงสองปีที่ผ่านมาเนาะ ทางคณะสงฆ์แล้วก็ เอ่อ หน่วยงานราชการจังหวัดลำพูน สภาวัฒนธรรมเนาะ ก็
ครับ
จะพยายามสร้างให้กิจกรรมเนี้ยนะเจ้า ให้คนรับรู้รับทราบถึง เอ่อ บารมีของครูบาเจ้าศรีวิชัยเนาะ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลนำเสนอ ซึ่งเปิ้นเป็นบุคคลสำคัญของโลกของยูเนสโกนะเจ้า ปีนี้ก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่อย่างที่ เอ่อ ได้ทราบข่าวกันไปก่อนหน้านี้ทางเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนแล้วก็เว็บไซต์ตัวนะเจ้า
ครับ พูดถึงกิจกรรมหัวหน้าเปิ้นจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนพอจะเล่าให้คุณผู้ชมได้คร่าวๆก็ครับว่าตลอดการจัดงานนี้อันพี่น้องประชาชนที่จะไปร่วมงานได้หันอะหยังพ้องครับหัวหน้าครับ
เจ้าเส้นทางที่ขบวนเทศสันถีจะ เคลื่อนผ่านเนาะจะเริ่มจากอำเภอลี้เลยเจ้าซึ่งเป็น
ครับ
เอ่อ จากวัดบ้านเกิดของครูบา ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนาะ วัดบ้านปางที่อำเภอลี้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะเจ้า แล้วก็ตลอดเส้นทางก็จะผ่านวัดต่างๆที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นเกยไปสร้างบุญเอาไว้นะเจ้า ถึงแปดอำเภอเลยนะ แล้วก็จะมาสิ้นสุดที่วัดพระธาตุหริภุญชัยในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนเจ้า
ครับ อ๋อ ก็คือตั้งแต่อำเภอลี้แล้วก็คือจะไปทุกอำเภอเลยครับหัวหน้าครับ
แม่น เจ้าลี้ เอ่อ ต้องหัวจ้างบ้านโฮ่งป่าซาง นะเจ้า
ครับ
ไล่มาเลย ตามเส้นทางของครูบาเจ้า
อ๋อ ครับ คือคือพอครบแปดอำเภอแล้วเปิ่นเปิ่นจะไปตั้งตั้งเก้าหรือว่าตั้งกิจกรรมอะหยังตรงตรงไหนอะครับหัวหน้าครับ
คือเริ่มต้นเนี่ยนะเจ้า เริ่มต้นในวันที่หนึ่งมิถุนายนนอกจากอำเภอลี้นะเจ้าถึงวัดพระธาตุอย่างที่บอกนะเจ้า
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีจุดเส้นทางเนาะของขบวนนะเจ้าที่จะเคลื่อนผ่าน แล้วก็เพิ่นจะมาจุขบวนอ่ะ จากวัดบ้านปางอำเภอลี้เนาะมาอำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอป่าซาง อำเภอเมืองในหลายๆจุด แล้วแต่ละจุดก็จะมีศรัทธาประชาชนเนี่ยมาร่วม เดินขบวนกันนะเจ้า คือมาปล่อยอะสมทบเนี่ยนะเจ้า
ครับ
แล้วก็มีโรงทาน มีกิจกรรมเทศนะของแต่ละจุดในแม่แม่ค่ำของกู้วันนะเจ้า
อื
ก็จะเป็นกิจกรรมที่
ม
เอ่อ พี่น้องศรัทธาประชาชนลูกศิษย์ลูกหาจะได้ร่วมกิจกรรมกันทุกปีเลยเจ้า
อ๋อ ครับครับก็คือจะได้พี่น้องที่อยู่อำเภอไหนก็ได้เตรียมตัวต้อนรับแล้วก็ได้ร่วมขบวนกันในแต่ละอำเภอของจังหวัดลำพูนเลยนะครับ
เจ้า แม่นเจ้า เจ้า
อืม ครับ เปิ้นฮ้องว่าเป็นเทศการเดินเทศสันถีอีนะครับหัวหน้าครับ
เออออกเสียงว่าเดินเทศสันถี
ครับ
ตามวิถีครูบาเนาะสองปีที่ผ่านมาใช้ชื่อแบบนั้นนะเจ้าแต่ปีนี้จะเป็นเดินเทศสันถีร่วมแหงร่วมบุญส่งครูบาเจ้าศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลกเจ้า
ครับ ครับเขาก็ประชุมเตรียมจัดงานกันหลายรอบเหมือนกันนะหัวหน้าเนาะ
เจ้า แม่นเจ้า
อ๋อครับคุณผู้ชมก็เตรียมงานใหญ่เตรียมห่วมขบวนกันได้เตรียมท่าพอขบวนกันได้เพราะว่า
เจ้า แม่น คือ
ครับ
ขบวนผ่านเคลื่อนผ่านที่ไหนพี่น้องศรัทธาประชาชนก็มีน้ำดื่มมีอะไรอย่างก็เอามาจุหน้าบ้านตัวเก่าผู้ร่วมขบวนเนี่ยได้ได้กินได้อันนี้กันนะเจ้าก็จะเป็นประโยชน์นักเลยได้บุญไปกันเจ้า
อืมครับแต่ภาพที่หันอยู่ก็จะเป็นกิจกรรมของปีที่ผ่านมาเนาะเอาให้คุณผู้ชมได้หันนะครับว่าเปิ่นเปิ่นแห่กันยังใดขบวนคือขนาดไหนมีจั่งฟ้อนมีพระคุณเจ้ามีปะออกแม่ออกที่มาร่วมขบวนกันนะครับ
แม่ ใช่ เจ้า แม่ เจ้าภาพจะยิ่งใหญ่มากนะเจ้าท่านผู้ชมน้องเอกเจ้าแล้วก็ช่วงนี้ช่วงที่มีงานที่เป็นช่วงหน้าฝนเนาะสังเกตพอปีที่แล้วเนี่ยฝนตกเกือบทุกวันแต่ว่าแห่งศรัทธาของพี่น้องประชาชนก็บ่ได้บ่ได้มีอะไรอย่างที่จะมาบั่นทอนได้เลยอ่ะผู้คนแบบร่วมขบวนกันฝนจะตกอะไรอย่างก็บ่เป็นอย่างนะเจ้า
ครับ ครับ อืม ครับแต่ว่าเริ่มตีตั้งต้นตีอำเภอลี้ก่อนแล้วก็จะไปครบทุกอำเภอก็จะตะวันตีหนึ่งถึงวันตี
เจ้า
สิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะครับ
เจ้า
ครับแต่ว่าหันหัวหน้าได้ร่วมประชุมกับตังจังหวัดละปูนมันก็ครับเรื่องของการเตรียมความพร้อมป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหารับมืออุทกภัยครับหัวหน้าครับ
ใช่แต่ว่านี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะเจ้าท่านวิวัฒน์อินไทยวงศ์เนาะก็ได้เชิญภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะเจ้ามาประชุมกันเพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนาะหรือว่าอุทกภัยช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ปีนี้หน้าฝนมาโวย
ครับ ครับครับ
กรมอุตุประกาศเข้าสู่ฤดูฝนนี่ฝนก็มาเลยเจ้าน้องเอกน้องออยเนาะเรามาถึงวันนี้ก็ยังบ่ยั้งเตือหลายพื้นที่ก็เอ่อเป็นพื้นที่เสี่ยงและโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนาะลำพูนเขาก็เฝ้าระวังนะเจ้าแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมจึงสำนักงานปภเนาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายอำเภอกู้อำเภอนะเจ้าตอนนี้แต่ว่านี่ท่านผู้ว่าก็ให้นโยบายในการซักซ้อมเนาะเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังแล้วก็ให้นายอำเภอในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่เนาะติดตามสถานการณ์
อืม ครับ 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 อืม
น้ำท่าอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะปริมาณน้ำฝนที่ตกนะเจ้า
ครับ
ถ้าวันใดฝนในพื้นที่ใดตกเกินร้อยมิลลิเมตรเนี่ยต้องเฝ้าระวังเลยว่าจะอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเจ้า
ครับ
แล้วก็ฮือ เขตเมืองคืออำเภอก็อำเภอมันจะมีมันจะมีเวียงอะเนาะเขตเวียงของผู้อำเภอเนี่ยก็คือเอ่อคือมีการกำจัดสิ่งกีดขวางตางน้ำตางระบายน้ำนะเจ้าขุดลอกคือเวลาฝนตกให้น้ำระบายให้ไวที่สุดบ่ให้มีน้ำท่วมขังนะเจ้า
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ในการป้องกันนะเจ้าแล้วก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุดท่านผู้ว่าสั่งว่าอย่างนั้นนะเจ้า
อืม ครับครับ ก็จะได้มอบหมายหน้าที่แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าปภเตรียมการอย่างใดตำรวจทหารสสจก็ดีแล้วก็ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดก็จะต้องแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชน
เจ้า ได้ เจ้า เขาเขาจะเป็นเจ้าภาพหลักในศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมเนาะหรือว่าเจ
ครับ
ไอ ซี Joint Information Organization ของจังหวัดนะเจ้าเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารในในการแจ้งเตือนภัยในภาวะวิกฤตเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะเจ้าแต่ว่านี้ประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนก็ได้นำเรียนที่ประชุมว่าเรามีการจัดตั้งรายกลุ่มเนาะ
อืม ครับ
เจ ไอ ซี จังหวัดลำพูนนะเจ้าก็จะมีสื่อหลักสถานีวิทยุหลักสถานีวิทยุในพื้นที่สื่อมวลชนในพื้นที่แล้วก็ภาคประชาชนที่เพจเปิ้ลมีคนติดตามนักเนี่ยมาเป็นคณะทำงานนะเจ้าแล้วท่านผู้ว่าก็จะได้ออกคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะทำงานศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมของจังหวัดลำพูนนะเจ้าเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารในการเตรียมความพร้อมป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็จะใช้ช่องทางเนี้ยน้องเอกน้องออยเจ้าเป็นช่องทางหลักในการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะเจ้าเพื่อเปิ้นไปขยายผลต่อนะเจ้าโดยมีประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนกับทีมงานเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักเจ้า
ครับ ครับ อืม ครับครับ ครับ ก็จะมีหลายกลุ่มที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดตั้งขึ้นมาอีหนอก็จะเป็นการรวมสื่อตึงทุกทุกสื่อก็จะอยู่ในไลน์นี้อปมชก็อยู่ตัวนะครับหัวหน้าครับ
ค่ะ เจ้า แม่ แม่นแล้วเจ้าเจ้า
ครับ ก็คุณผู้ชมติดตามเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนได้เปิ่นมีข่าวมีสารอะไรอย่างก็จะได้มาให้ได้พอได้กอยกันในช่องทางของเอ่อเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนแต่แต่แล้ววันนี้หันว่าหัวหน้าอยู่ต่างจังหวัดแม่นก็หัวหน้าครับ
แม่นวันนี้ on the way เจ้า
ครับ ครับตอนนี้อยู่
on
อยู่ ที่ไหนครับหัวหน้าครับ
on the way มาจังหวัดลำปางตะกี้ปาทีมงานเครือข่ายประชาสัมพันธ์เป็นกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์นะเจ้าวันนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนปาทีมงาน
ครับ อืม
สื่อมวลชนมาพื้นที่จังหวัดลำปางนะเจ้า
ครับ
เพื่อศึกษาดูงานเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวมาดูจังหวัดลำปางเปิ้นเพื่อเอาไปขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลำพูนต่อไปนะเจ้า
ครับ
ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเนาะที่คือกู้จังหวัดที่มีอะไรอย่างที่มันเป็น
ครับ
เรื่องที่น่าสนใจอ่ะเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่แล้ว
ครับ
มาทำให้มีมูลค่า ทางการท่องเที่ยวให้มีคนมาแอวแล้วก็เม็ดเงินกระจายไปถึง
อืม
กู้ชุมชน ในพื้นที่จังหวัดตกเก่า เจ้า
ครับครับ
เนาะ
ไปลำปางนี่หัวหัวหน้าปาไปจุดไหนพ่องอะครับหัวหน้าครับ
ลำปาง ก็มีวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งรถม้าชมเมืองเนาะแล้วก็จะไปวัดวัดดอย
อืม
วัดดอยอะไรนะ
วัดดอยพระชาน
เอาวัดดอยพระชานใช่เจ้า
ครับ
เนาะ
ก็จะเป็นเป็นจุด
ก็ เดี๋ยวจะมีทางผอทททสำนักงานลำปางเปิ้ลจะ
อ๋อ
รอต้อนรับแล้วก็ให้ข้อมูล
ครับ
การเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวละปูนลำปางในช่วง Green Season นี้โดย
โอ
โด้ยมีซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละที่เนี่ยเป็นจุดขาย
ครับ
เจ้า
ดีขนาดเลยนะครับอันสุดท้ายครับหัวหน้าจะมีอย่างฝากถึงคุณผู้ชมก็ครับสำหรับช่วงนี้ตีจังหวัดลำพูนไปร่วมกิจกรรมไปแอลไปเช็คอินไปอย่างกันได้ครับหัวหน้าครับ
เจ้า เจ้าช่วงนี้เป็น Green Season เนาะการแอลหน้าฝนเนี่ยมันจะได้เห็นบรรยากาศหนึ่งนะเจ้าท่านผู้ชมน้องเอกน้องออยได้เห็นความสดชื่นความเขียวขจีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ผู้คนจะบาหนาแน่นอ่าสังเกตดูเถอะเราไปแอลที่ไหนช่วงนี้คนจะมานักจะบาจะบาแออัดนะเจ้าเป็นฤดูที่น่าแอลนะ
อืม ครับ
ในความเห็นของประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนนะเจ้าก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านเลยมีโอกาสมาแอวเหนือเชิญได้เจ้าที่จังหวัดลำพูนนะเจ้าพี่น้องชาวลำพูนยินดีต้อนรับนะเจ้าทุกท่านด้วยน้ำใจไมตรีนะเจ้ามาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดพระธาตุหริภุญชัยซึ่งเป็นธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีระกาปีไก่เนาะ
ครับ
ปีอื่นก็มานมัสการขอพรได้เหมือนกันนะเจ้าแล้วก็แวะกิน กับข้าวลำๆของจังหวัดลำพูนก๋วยเตี๋ยวลำไยเนาะ ข้าวซอยลำไยมีขายนะเจ้ามี
ครับ
เค้กลำไยนะเจ้าอร่อยเนาะแล้วก็ถ้ามีเวลาจะไปที่ อำเภอลี้ก็ได้เชิญทุกท่านไปที่วัดบ้านปางเนาะวัดบ้านเกิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่อำเภอลี้นะเจ้า
ครับ
นั้นก็เป็นแห่งหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจจะมีพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยเพื่อพอกอยแก่โตยนะเจ้าอันนี้ก็เชิญชวนเนาะแล้วก็ร่วมกิจกรรมเทศสันถีนะเจ้าในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดมิถุนายนนี้ที่จังหวัดลำพูนเจ้า
ครับจะได้ก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับในเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนครับหัวหน้ามันธนาอาสากิจนะครับที่ได้มาอู้จากับเฮาในวันนี้ยินดีจะนะครับหัวหน้าครับ
เจ้ายินดีเจ้า
ครับคุณผู้ชมก็เป็นประจำทุกวันอังคารอย่างอี้นะครับก็เชิญชวนย่ำกันทำกรรมสำหรับจังหวัดลำพูนนะครับงานใหญ่ก็คือกิจกรรมธรรมยาตราเดินเทศสันถีตามวิถีครูบาเจ้าศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลกตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้เริ่มตั้งแต่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนและไปครบทั้งแปดอำเภอของจังหวัดลำพูนครับแต่ถ้าหากว่ามีโอกาสก็ยังตีหัวหน้าบอกไว้ไปแอลไปเช็คอินกันได้ในช่วงของกรีนซีสันนะครับวันอังคารหน้าครับคุณผู้ชมช่วงนี้จะเป็นตางประชาสัมพันธ์จังหวัดไหนติดตามกันได้นะครับช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องครับเดี๋ยวย่างกันกำเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเฮามาติดตามข่าวสารจากรัฐบาลกันต่อนะครับกับรายการข่าวดีประเทศไทยบ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจตีคนไทยคนหู้ครับ
น้องพอเหรอ มีเบอร์แปลกโทรมาหายายนี่ บัดล่าเป็นหมู่มิจฉาชีพหยังก้า
โอ้ย เบอร์สิบหลักเอี้ยมจะมิจฉาชีพอะยาย ยายฮับเต๊อะเผื่อเขามีธุระอะหยัง
โอ้ บ่เอาบ่เอา แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดนัก ฮับแล้วเดี๋ยวมันจะดูดเงินยายไปหมดอะกะ
ยาย เดี๋ยวเนี่ยรัฐบาลเฮาอะเขาเริ่มกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้กันแล้วนะ
แต้กะ
แม่นนะ เพราะว่าในปีเนี้ยไทยเฮาอะเป็นประธานอาเซียนด้านการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็มิจฉาชีพ
สุดท้ายแล้วเราเราดูเรื่อง border อะไรชัดเจนแล้วก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน
จริงๆแล้วประเทศไทยนี่เป็นประธานในเรื่องนี้ท่านปลัดกระทรวงเนี่ยได้ทำงานในเรื่องนี้เป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับในการเจรจาและจะยกระดับความเข้มข้นขึ้น
รัฐบาลเฮาเอาแต้เนาะ ดีดีดี
อืม แต่ถ้าเกิดว่าเขาอู้อะหยังแปลกแปลก อย่างรึยายกดลิงก์ก็ว่ารึยายโอนตังเนี่ย ยายก็ตัดสายเปิ้นขว้างเลย แต่กำเนี่ยยายรับโทรศัพท์เปิ้นก่อน เพราะเปิ้นท่าตัวเมินแล้ว
ฮัลโหลเจ้า
สวัสดีครับคุณยาย ผมมาส่งของครับ อีกห้านาทีจะถึงหน้าบ้านแล้วครับ
น่าเออเห็นไหม
เออ <laughs> บ่แม่นคอลเซ็นเตอร์แต้เนาะ
อาเซียนร่วมใจป้องกันภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการข่าวดีประเทศไทยนะครับดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะครับฝนฟ้าก็ขนาดนักเหมือนกันครับหลายตีหลายแห่งน้ำรอการระบายกันอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับจะได้เตรียมการรับมือกันไว้ครับโดยเฉพาะช่องทางของ เอ็น บี ที ของเฮาครับคุณผู้ชม เอ็น บี ที ภาคเหนือได้ทุกช่องทางเลยครับบอกว่าจะเป็นทางเพจของเฮาก็ชื่อว่า เอ็น บี ที ภาคเหนือเหมือนกันมีการไลฟ์นะครับหรือว่ารายการต่างๆก็สามารถพอกอยในเพจของเราได้ตัวเหมือนกันครับนอกจากจะเป็นเพจ เอ็น บี ที Live แล้วนะครับคุณผู้ชม YouTube ก็ชื่อ เอ็น บี ที ภาคเหนือเหมือนกันครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับก็ชื่อ เอ็น บี ที ภาคเหนือทาง X นะครับหรืออ่าทาง Instagram นะครับก็นี่เลยครับ ชื่อเหมือนกันทุกช่องทางคือ เอ็น บี ที ภาคเหนือไผ่ตีเล่น ไอ จี เป็นประจำก็ไปติดตามเขาได้ไผ่ตีเล่น X เป็นประจำก็ เอ็น บี ที ภาคเหนือได้เหมือนกันนะครับเฮามีทุกช่องทางให้คุณผู้ชมได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันครับโดยเฉพาะช่วงนี้สถานการณ์น้ำตีไหนน้ำนักตีไหนน้ำลดตีไหนให้การช่วยเหลือยังได้หรือตีไหนการช่วยเหลือยังเข้าไปบ่ถึงเตือคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อตามช่องทางต่างๆตีปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะครับสำหรับ เอ็น บี ที ภาคเหนือของเฮาเนาะแหมหนึ่งอย่างครับฝากเบอร์โทรกันไว้ตัวนะครับสำหรับช่องทางในการติดต่อหน่วยงานนะครับที่จะต้องให้การช่วยเหลือเนี่ยนะครับคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์แต่ละหน่วยงานเลยครับสามารถสอบถามข้อมูลได้บอกว่าจะเป็นทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับหนึ่งหนึ่งแปดสองแต่ถ้าหากว่าเป็นของทางเจียงใหม่เฮาครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สอบถามเปิ้นได้นะครับว่าช่วงนี้ฝนฟ้าเป็นจะได้พ่องทางปภ.เจียงใหม่นะครับมีเจ้าหน้าที่รอรับสายอยู่ตลอดเวลานะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่อันนี้ก็จะเป็นทางเบอร์ของปภ.เจียงใหม่เนาะแต่ถ้าหากเป็นเรื่องของเจ็บป่วยฉุกเฉินครับกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินก็โทรไปได้หนึ่งหกหกเก้าฝากกันไว้ตัวนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อฉุกเฉินในการให้การช่วยเหลือในช่วงน้ำท่วมอย่างอีนะครับ ปฏิบัติการหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมก็คือทุกๆกระทรวงครับถึงหมดสาวกระทรวงด้วยกันนะครับตีมีนโยบายถึงพี่น้องประชาชนวัติพันมาแต่ละกระทรวงเนี่ยอะอย่างพ่องและจากนี้ต่อไปจะมีอะอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนกันพ่องครับกระทรวงแรกนะครับก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาครับก็ได้มีการพัฒนานวัตกรรม เอ ไอ แห่งชาตินะครับเปิดตัว Open Thai จี พี เอส อาร์ วัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบคะแนนนะครับ สูงกว่าคู่แข่งระดับโลกครับไปบปอกระทรวงของเฮานะครับก็จะมีการเปิดหลักสูตรวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับครั้งแรกในไทยร่วมกับ สิบห้า สถาบันด้วยกันครับมีการจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษายกระดับการผลิตกำลังคนเฉพาะตางแห่มตวยอันนี้ก็จะเป็นด้านของกระทรวงการอุดมศึกษาครับไปพอด้านของกระทรวงสาธารณสุขคุณผู้ชมกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้นะครับเปิ่นกระยกระดับ สามสิบ บาทรักษาได้ทุกตีโดยบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวต่ออันครับแล้วก็เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพจิตและบำบัดยาเสพติดครับและนอกจากนั้นนะครับก็จะให้คนไทยห่างไกลโรคนะครับแล้วก็ภัยสุขภาพโดยเฉพาะ เอ็น ซี ดี ตอนนี้นะครับถึงอันประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัยและรวมไปถึงภาคคุณเจ้าตัวที่จะได้ห่างไกลจากโรค เอ็น ซี ดี ครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จัดระบบบริการสุขภาพกลุ่มเปราะบางตัวครับตอนนี้เฮาตั้งสถานชีวภิบาลแล้วก็มีการดูแลผู้สูงอายุติดติดบ้านติดเตียงดูแลผู้ป่วยประคับประคองในระยะท้ายแห่มสองแสนปลายรายเกือบสามแสนรายด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขหนึ่งร้อยแปดสิบวันดูแลสุขภาพคนไทยทุกมิติครับ กระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงต่อไปครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันลดภาระครูดูแลเด็กทั่วถึงสู่การศึกษาไร้ขีดจำกัดครับมีโครงการครูคืนถิ่นมีการลดภาระงานครูเพื่อเพิ่มเวลาสอนนะครับแล้วก็ยกเลิกภารกิจครูเวรจัดหานักการภารโรงทดแทนจัดจ้างครูผู้ช่วยกรณีพิเศษตึงหมด สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด อัตราต่อกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านของกระทรวงศึกษาธิการครับมาพอกระทรวงวัฒนธรรมครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับตอนนี้เปิ่นก็จะมีการผลักดันมรดกวัฒนธรรมสู่เวทีโลกครับโดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์นี่นะครับมีการส่งเสริมสถาบันศาสนาจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีครับแล้วก็ส่งเสริมภูมิปัญญาประเพณีและวัฒนธรรมการท่องเที่ยวสร้างรายได้กว่า แปดพัน ล้านบาทครับและมีการส่งเสริมเศรษฐกิจจากทุนวัฒนธรรมส่งเสริมผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยสร้างรายได้กว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาทอันนี้แค่บางส่วนของบางกระทรวงคุณผู้ชมเพราะยังที่เฮาฮู้กันว่าประเทศไทยเฮามีตึงหมดสาวกระทรวงด้วยกันเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปฏิบัติการอย่างอี้มามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับว่าแต่ละกระทรวงเปิ้นมีอะอย่างที่พัฒนาไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็สำเร็จแล้วและจากนี้ต่อไปเปิ้นจะมีอะอย่างกันพ้องก็สามารถติดตามกันได้นะครับโดยเฉพาะรายการของเฮา ข่าวดีแต่ละกระทรวงก็จะได้นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์บ่ายสองโมงเกิงจนถึงเวลาบ่ายสามโมงปะกันแฮมรอบตอนเมื่อคืนก่อนนอนก็พอรายการเฮาได้ดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดนะครับตึงหมดตึงเสียงนี่คือรายการข่าวดีประเทศไทยครับบอกอู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจตีคนไทยคนฮู้วันนี้เวลาเสี่ยงให้แล้วนะครับเฮาจะปะกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ